กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นเวลาส่งงานนะครับความสวยงามของรถ Toyota Cross นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla Cross ตัวท็อปนะฮะก็สังเกตง่ายๆเลยนะฮะอันดับแรกก็จะมีไฟไม่ใช่มีกล้องด้านหน้าของตัวรถก็จะเป็นตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีหลังคาซันรูฟที่มองจากด้านบนก็จะเห็นว่ามีหลังคาซันรูฟอยู่นะฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Corolla Cross สีเทาแกรไฟต์นะด้วยด้วยตัวด้วยตัว สีเนี่ยเราเห็นว่าเป็นสีน้ำตาลนะฮะแต่ว่าที่เรามองอยู่นะตอนนี้มันคือสีเทาแกรไฟต์นะครับตอนนี้นะครับเราพามาดูกันในห้องก่อนนะฮะว่าในห้องเนี่ยนะครับมีความสวยงามเพียงใดไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่าเราลองทดสอบเน็ตกับอันนี้เน็ตไฟเบอร์ของ เอ ไอ เอส เลยนะว่าเป็นยังไงนะครับลองดูกันนะครับว่าความสวยงามนะครับอันนี้พามาดูกันในห้องก่อนนะฮะในห้องนี้สวยงามมากๆครับสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูกันตอนนี้นะฮะสำหรับตอนนี้เรากำลังส่งงานความสวยงามนะฮะของรถยนต์นะครับห้าที่นั่งขนาดคอมแพคที่ได้รับความนิยม มากที่สุดในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับสามสีสามคันแล้วนะฮะที่ได้เข้ามาเคลือบแก้วกับเรานะฮะมีสีน้ำเงินสีบรอนซ์เงินนะฮะแล้วก็สีเทาแกรไฟต์แต่ว่าหลายๆคนจะมองเห็นว่าสีอันนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับซึ่งเอ่อมันก็ดูเป็นสีน้ำตาลอะเนาะแต่ว่ามองดีๆนะมันจะเห็นเป็นสีเทาแต่นี่มองในห้อง ที่อยู่ภายในอาคารนะครับมันจะเป็นสีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะพาไปดูกันด้านนอกนะฮะว่าภายนอกนะครับอาคารนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเนาะโอเคผมขอเปิดห้องก่อนนะครับขอเปิดห้องก่อนนะครับ คันนี้นะฮะเปิดห้องแป๊บหนึ่ง สวยจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนิดนึงนะฮะซึ่งนะครับ เราจะได้เห็นกันเต็มๆนะครับสำหรับรถยนต์ผมขออนุญาตขับนะครับคันนี้นะฮะสำหรับคันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านเจ้าของรถด้วยนะครับพี่นุชนะครับตอนก่อนหน้านี้ก็จะมีพี่อ้ออีกคนนึงนะฮะมาเป็นดูโอเลยนะครับพี่อ้อก็เป็นสีสีบรอนซ์นะครับคันนี้เป็นสีเทาแกรไฟต์ นี่ครับนี่ภายในห้องโดยสารนะครับ เวลาสตาร์ทก็จะอย่างนี้นะครับขึ้นหน้าจอมาอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับคันนี้เป็นรถไฮบริดนะก็ไม่มีเสียงเลยของสตาร์ทรถนะครับเราขออนุญาตนะครับขับ ออกไปเพื่อไปโชว์ผลงานความสวยงามกันด้านนอกเล็กน้อยจะบอกว่าในรถที่ค่อนข้างเงียบนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ไฮบริดตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังระดับหนึ่งเลยนะครับทำให้นะครับการขับขี่เนี่ยเวลาแซงนะครับมั่นใจได้นะครับระบบภายในนะฮะสวยงามนะครับ ตามแบบฉบับของ Toyota นะครับตอนนี้นะฮะหน้าจอขนาดเก้านิ้วตรงนี้เจ็ดนิ้วนะครับดิจิตอลตรงนี้เจ็ดนิ้วนะฮะเป็นเข็มไมล์แบบ เข็มกึ่งดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็เป็นบอกระดับน้ำมันความร้อน อันนี้แบบถ้าสตาร์ทอย่างเงี้ยสตาร์ทอยู่แบตมันก็จะไปชาร์จเข้ากับไอ้แบตจะชาร์จตอนรถสตาร์ทก็เป็นไฮบริด นะครับแต่ไม่ใช่ plug-in นะครับพวงกุญแจปกติอย่างนี้นะครับโอเคเราพาไปดูกันด้านนอกดีกว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ปิดรถเนาะยังไงเดี๋ยวผม จะปิดรถดีกว่าจะได้โชว์อย่างอื่นด้วยนะครับพาไปดูข้างนอกกันนะครับสำหรับคันนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับหลายๆคนจะเห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสีเทาแกไฟนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเราพามาชมกันด้านนอกนะครับของอาคารบ้างวันนี้มีโอกาสดีเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับอากาศดีในรอบหลายๆวันก็ขอให้อากาศดีอย่างนี้ต่อไปนะครับใครที่นะครับสนใจทำงานเคลือบแก้วนะครับอย่ารีรออย่าลังเลจะฝนจะตกจะแดดจะออกนะครับเราก็ยังสามารถทำงานได้โอเคพามาดูกันด้านนอกครับสวยงามอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นรถ Toyota Cross นะครับที่ให้ความ โดดเด่นมากตอนนี้รถรุ่นนี้นะวิ่งผ่านหน้าร้านนี่ก็จะหันมามองที่ร้านนะครับว่าเออรถอะไรอยู่ในร้านก็จะเป็นรถ Toyota Cross ที่ค่อนข้างบ่อยก่อนหน้านี้จะมีสีน้ำเงินสีบรอนซ์แล้วก็มาอีกคันหนึ่งก็เป็นสี เทาแกไฟแต่ผม พูดง่ายๆเหมือนมันเป็นเหมือนสีน้ำตาลเนาะนะฮะ แล้วเวลาดูไกลๆเนี่ยมันดุมากนะครับแล้วตอนนี้นะครับสีของเขาเนี่ยตอนแรกจะดูตุ่นๆหน่อยหลังจากการเคลือบแก้วด้วยเมกาเซรามิกโปรนะฮะคันนี้นะครับทำตัวท็อปนะครับก็ทำให้สีมีความ วาวฉ่ำมากขึ้นนะครับมองไปไหนรับรองก็มีความสวยงามโดดเด่นแน่นอนเราพามาดูในส่วนที่เป็นแดดกันนะครับตรงนี้เป็นแสงแดดนะสังเกตนะก็จะเห็นเป็นผลึกเมทัลลิกนะที่อยู่ด้านในของตัวสีเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะครับหลังจากการเคลือบแก้วเนี่ยก็จะสวยใสอย่างเงี้ยนะครับก็คงขอขอบพระคุณนะฮะนี่ครับ Toyota Cross นะครับยังมีข้อสงสัยอยู่หลายๆคนนะที่บอกว่าข้างหลังประตูเนี่ยนะครับมันสามารถใช้เท้าเตะได้ เปิดได้ผมเคยลองมันปิดได้ด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะได้หรือเปล่านะ คือมันเป็นจังหวะที่ยากมากนะใครที่สามารถเตะได้นี่ก็คือเก่งเลยอะ เนี่ยผมยังไม่ค่อยจะได้เลยนะ จะบอกว่าใช้งานค่อนข้าง ได้แล้วเห็นไหมถ้าเตะเนี่ยเตะถูกจังหวะนะครับมันสามารถขึ้นเองได้เลยนะเราไม่ต้องใช้มือกดนะแล้วถ้าใครเตะถูกจังหวะนะครับโดยที่เราไม่ได้กดนะ เขาปิดเองนะผมเคยทำได้ทีนึง อ้าวนี่ไง เห็นไหมฮะมันมีเสียงนะครับ ใช้ได้นะ ไม่ธรรมดานะครับอันนี้นะครับ คือใครที่มองรับชมอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เออเตะได้นะครับปกตินะครับมันเป็นทั้งเปิดและปิดนะครับเวลาเตะประตูด้านหลังนะครับอันนี้ผมไม่ได้กดนะหลายๆคนเห็นพร้อมกันเนาะโอเคอันนี้เป็นความโชว์ความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้นะว่ารถ Toyota Cross เนี่ยมันสามารถใช้เท้านะครับเปิดปิดด้านหลังได้แต่ว่า ตำแหน่งของเซนเซอร์เนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกติของรถรุ่นนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับ Toyota นะครับขอบคุณนะครับท่านลูกค้านะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจกันมาโดยตลอดสำหรับใครที่อยากจะเคลือบแก้วในช่วงนี้นะฮะใครที่จองคิวก็รีบกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับไปกับความสวยงามของรถรุ่นนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเคลือบแก้วนะครับติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับมิกกี้ยินดีให้บริการครับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ